แหมวันนี้เราคุยกันถือว่าได้เปิดโลกทัศน์ในเรื่องราวของธุรกิจที่บอกว่าทำขยะให้เป็นทองคำนะคะ อีกส่วนหนึ่งของชื่อกลุ่มบอกว่าวัสดุเหลือใช้ก็คือการรีไซเคิล จัดการของเสียก็คือทำของเสียให้มันมีค่า วัสดุรีไซเคิลก็คือว่า วางแผนของเสียนั้นซะให้กลับมาใช้ใหม่ได้
ครับผม
ถ้าในลักษณะกิจการประเภทหลังนี้ส่วนใหญ่กลุ่มธุรกิจจะหน้าตาออกมาเป็นยังไงคะ
ก็คือเอา วัสดุของที่ ไม่ใช้แล้วนะฮะ
ค่ะ
กลับมาใช้ใหม่
อ่า
ใช่ไหมฮะก็คือประเภทรีไซเคิลพวก 106นะฮะจริงๆแล้วกลุ่มนี้เนี่ย
ค่ะ
เราจะเปลี่ยนชื่อกลุ่มในน่าจะเป็นปีหน้า
ค่ะ
นะชื่อเป็นกลุ่มการจัดการสิ่งแวดล้อม
อ่า
เพื่อให้มันกว้างขึ้น
ค่ะค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เรามีสมาชิกกลุ่มซึ่งรับกำจัดโดยอากาศเสีย
อ่า
แล้วให้เป็นอากาศดีอย่างเงี้ยนะฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มีโดยการผ่านการกรองการอะไรต่างๆพวกเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเป็นชื่อกลุ่มอย่างนี้นี่มันก็ไม่ค่อยตรงเขานะ
เขาเข้าไม่ได้
เขาไม่ได้ปัจจุบันเขาทำแบบเขาทำการบำบัดอากาศ
ฮะ อ่า
ถ้ามาบอกว่าคุณกลุ่มผมเป็นชื่อว่ากลุ่มงานการสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ฮะ
โอ้คนจะเข้ามาเยอะเลย
อืม
นะคิดว่า ปีหน้าน่าจะต้อง
นะคะปรับ เรียกว่า positioning กันใหม่
ใช่ครับผม
เพื่อให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในความหมายก็คือกว้างมากขึ้นครอบคลุมมากขึ้นแล้วก็พอใช้คำว่าสิ่งแวดล้อมขึ้นมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าชัดเจนในแง่ของทิศทางของโลก
ใช่ครับ
นะเพราะว่า ปี 2010 น่าสักประมาณกลางปี ISO 26000 จะมา CSR
ครับผม
นะ Corporate Social Responsibility นั่นหมายถึงว่าดิฉันทำกิจการอะไรก็ตามจะผลิตบริการซื้อมาขายไป ในกิจการของดิฉันต้องไม่เบียดบังสังคมไม่เบียดบังต่อสิ่งแวดล้อมนั่นหมายถึงว่าต้องแสดงความรับผิดชอบด้วย
อ่า ครับ ครับผม
อันนี้ก็คือเป็นกระแสที่จะต้องมาจะเป็นผลบวกต่ออุตสาหกรรมเราโอ้โหนี่เป็นแรง
คิดว่าถ้าเป็น ISO 26000
ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็เป็นถือว่าเป็นผลบวก
อ่าฮะ
นะแก่ผู้ประกอบการทางผู้ประกอบการของแก่ทางกลุ่มนี้เหมือนกัน
กลุ่มนี้ ค่ะ
นะแล้วก็เป็นโอกาสที่เราจะ ทำให้ประชาชนได้รู้จักกลุ่มเรามากขึ้นนะฮะโดยการสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็เรา
ค่ะ
take care สังคมต่างๆแล้วก็
อืม
take care ทั้งเสียงทั้งอากาศทั้งมลภาวะต่างๆนะฮะเพื่อจะให้เพราะว่าในบุคลากรในกลุ่มเราเอง
ค่ะ
คิดว่าครอบคลุม
ค่ะ
ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลย
ค่ะค่ะนี่ก็เป็นสาระที่เราได้คุยกันเพื่อที่จะทำความรู้จักกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มที่31นะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นน้องน้องใหม่ท้ายๆเลยทีเดียวแล้วก็คงจะต้องปรับบทบาทให้มีความชัดเจนครอบคลุมใน กรณีศึกษาของผู้ประกอบการมากยิ่งขึ้นแหมดูแล้วก็น่าตื่นเต้นดูแล้วเหมือนจะเป็น positive มากกว่า negative นะคะและที่สำคัญก็คือว่าเป็นการพลิกฟื้นทรัพยากรที่มีอยู่ของโลกใบนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดใช้แล้วใช้ซ้ำได้ไหมหรือแม้แต่ทิ้งไปแล้วก็ขุดออกมาให้เป็นทองคำได้ด้วยนะคะเท่าที่ผ่านมาด้วยความหลากหลายในกิจการเนี่ย บรรดาเถ้าแก่ในกลุ่มนี้ก็ต้องแวะไปตามโรงงานของเพื่อนด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
รู้สึกค่อนข้างจะใจกว้างกันนะคะไม่ปิดไม่บังเลยให้เข้าไปดูด้วย
ครับใช่ครับ
นี่เราไปกันมากี่โรงงานแล้วคะ
โอ้เราไปกันมาสัก 4-5 โรงงานแล้ว
ค่ะ
นะฮะในสมาชิกกลุ่มเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือว่าเหตุผลที่เราผมมีความคิดว่าทำไมต้องอย่างนั้นทำไมต้องทำอย่างนี้นะฮะ
อ่า
ก็เพื่อจะให้ผู้ประกอบการบางท่าน
ค่ะ
ที่ยังมองไม่ออกว่าบริษัทตัวเองจะพัฒนาอะไรบ้าง
อ
ถ้าไปดูขืองเพื่อนเราซะเขาพัฒนาอะไรบ้างเพื่อจะยกระดับ
ม อ่า ค่ะ
มาตรฐานของบริษัทตัวเองให้เทียบเท่ากับเพื่อนที่สามารถรับขยะได้เยอะ
ของตัวเอง ค่ะ
และกำจัดได้เยอะอะไรพวกนี้ก็จะมีเรียกว่าประชุมสัญจร
ค่ะ อืม
กันแทบทุกเดือนอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นเดือนหน้านี้เราจะไปที่บริษัทแก้วกรุงไทยเงี้ยซึ่ง
อืม
ทำการ รับซื้อเศษแก้ว
ค่ะ
แล้วก็จะต้องส่งไปลงแก้วถลุงแก้วต่างๆนะฮะ
อืม ค่ะและทีนี้บรรดากลุ่มอุตสาหกรรมก็มองกันว่า ดำเนินการกลุ่มมา5 ปี กลุ่มนี้ทำอะไรให้กับอุตสาหกรรมบ้างปีหน้าเรามีแผนจะทำอะไรกันอีก
กลุ่มนี้ จะทำที่ฝากไว้
ค่ะ
สำหรับ ในสภาอุตสาหกรรมแห่งนี้ก็คือว่าเราจะทำตราสัญลักษณ์มาตรฐานสิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนกับตราของตู้เย็นประหยัดไฟเบอร์5เบอร์ 4อย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อนั่นมาจากกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าของที่นี่เลย
ครับผมใช่ฮะอันนี้ก็เราก็มีความคิดว่าถ้าเมื่อไหร่ผู้ประกอบการเราเนี่ยเขาเรียกว่ามีเกรด
ค่ะ
ในการรับกำจัดหรือบำบัด นะฮะอย่างเช่นถ้าสมมุติได้เบอร์5นะหรือได้เหรียญทองอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ผู้ที่ เขามีเวสหรือมีขยะเนี่ยส่งมาให้ผู้ประกอบการที่ได้รับเบอร์5ไว้ก็จะทำให้เชื่อมั่นว่าบริษัทที่เขารับกำจัดเวสเนี่ย รับกำจัดอย่างถูกต้องและถูกวิธีถูกหลักการนะไม่ใช่ว่ารับมาปุ๊บนี้เอาไปทิ้งข้างทาง
ค่ะ ค่ะ อือฮึอือฮึ
นะดังนั้นก็คือเราก็จะให้ตราสัญลักษณ์มาตรฐานนี้ จริงๆแล้ว ตราสัญลักษณ์มาตรฐานนี้ก็คือเราได้รับความสนับสนุนจากกรมโรงงานอุตสาหกรรม
อื
นะฮะแล้วก็กรมควบคุมมลพิษต่างๆนะฮะก็จะมีส่วนที่จะมาช่วยในการเป็นกรรมการตัดสิน
ม อือฮึ
เราคงจะไม่ให้กันเองอ่ะใช่ไหมฮะเราก็คงจะเชิญจากมหาวิทยาลัยกรมโรงงานอุตสาหกรรมกรมควบคุมมลพิษต่างๆนะฮะแล้วก็ทางทีมงานของเราด้วยนะฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
NGO ต่างๆเพื่อให้มาตัดสินว่า
ค่ะ
บริษัทใดที่รับกำจัดแล้วควรจะได้เบอร์5หรือได้เหรียญทองหรือได้เบอร์4อะไรพวกนี้เพื่อจะเป็นมาตรฐานไว้สำหรับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องของการรณรงค์ด้วยโครงการ
นะครับ
โดยโครงการนี้ก็จะเชิญชวน ผู้ประกอบการที่เรียกว่ามีพันกว่ารายเนี่ยนะคะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการรับตราสัญลักษณ์นี้ แต่ก่อนหน้านั้นก็คงจะเป็นเรื่องของว่าจะสร้างตราสัญลักษณ์หน้าตาเป็นอย่างไร สร้างการรับรู้อย่างไร แล้วก็รวมไปถึงกระบวนวิธีในการพิจารณามอบตราสัญลักษณ์นี้ด้วย อันนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมตลอดทั้งปีในปีหน้า
ใช่ครับ
นะคะ
เพราะว่าเราได้งบประมาณจาก กรมงานอุตสาหกรรมมานะฮะคิดว่าบรรจุเข้าไปในปี
ค่ะ
53 แล้วนะประมาณ
ค่ะ
3 ล้านบาท
อือฮึ
นะฮะถือว่าเป็นเงินที่เพียงพอสำหรับที่จะ ในการเริ่มต้นนะฮะเพื่อจะให้ตราสัญลักษณ์แก่ผู้ประกอบการโดยที่จะมีคิดว่าประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
40 บริษัท ในการที่จะมาเข้ามาเขาเรียกว่ามาขอตราสัญลักษณ์นี้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นในการดำเนินการไปเชิญกรรมการไปดู
ค่ะ
สถานที่กำจัดขยะต่างๆนะซึ่งเราก็อยากจะเปิดให้
อืมอืมๆ
พี่น้องหรือประชาชนเนี่ยได้เห็นว่า เรื่องเวสเนี่ยเราใส่ใจนะเราไม่ใช่ว่าเราจะเอามาปุ๊บแล้วก็เอาไปแค่
อืม
ฝังกบลงหลุมแล้วก็ปิดทิ้งไม่ใช่
ค่ะ แล้วก็ลูกหลานก็มารับช่วงต่อ
ใช่
<laughs> เรื่องมลพิษนะ
<laughs> ครับ
นี่ก็เป็นแนวทางของการทำงานในลักษณะว่าปีปฏิทินหน้าทำอะไร
ครับ
ขณะที่ 5 ปีที่ผ่านมาก็เรียกว่าเป็นการมองหาจุดสมดุลของอุตสาหกรรม
ครับ
แล้วก็มองทิศทางที่จะเดินหน้าต่อไปในอนาคตนะคะ ปีหน้า 2553 เราก็น่าจะมีการวิเคราะห์ถึง เทรนด์ของอุตสาหกรรมไว้ด้วย มันน่าจะเติบโตมีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมนี้ไหมคะ
ครับ ถ้าว่าเติบโตไหมถือว่าเติบโต
ค่ะ
นะฮะตอนนี้เท่าที่ดูสังเกตผู้ประกอบการเนี่ย จะมีพวก รับ เก็บ จากรีไซเคิลขยะเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
เราจะเห็นวงพาณิชย์อยู่เต็มเลยตอนนี้
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะนี่ก็แสดงว่าการเติบโตของกลุ่มนี้มีแล้ว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ เติบโตของการนำขยะไปเป็นพลังงาน
อืม
นะฮะที่ผ่านมาเราอาจจะมองเป็นสิ่งที่มันก็ไร้ค่า
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ถ้าถึงแม้มันไร้ค่าแต่ถ้าเราเอาไปผักเผือกไปฝังกบต่างๆพวกนี้แล้วเราคลุมให้มันดีปุ๊บมันก็มีแก๊สออกมาเหมือนกันเอาแก๊สก็กลับไปเป็นพลังงานได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นก็ทางสมาชิกกลุ่มเราเองนะฮะเราก็ตระหนักเหมือนกัน
อืม
ว่าเราถ้าเรารับมาอย่างเดียวปุ๊บเอามาทำเหมือนกับฝังกบอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เหมาะแล้วต้องมา
ค่ะ
convert หรือว่าเปลี่ยน ให้กลายเป็นพลังงานให้ได้
อือฮึ
นะเพื่อจะ ช่วยเหลือในด้านของพลังงานทดแทนซึ่งเป้าหมายของรัฐบาลมีไว้ว่า
ค่ะ
ภายในกี่ปีต้องมีพลังงานทดแทนเท่าไหร่พวกนี้เราก็จะช่วย
ค่ะ
support
อือฮึ
ตามมติครม.ด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะ